กิมจิทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปถึงเกาหลีก็มีกิมจิกินครับเพื่อนๆ ทำกันง่ายๆทำได้ที่บ้าน ไปดูการทำกันครับเพื่อนๆ
สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนทำกิมจิแบบง่ายๆครับ ลองมาดูว่าจะเป็นยังไงครับจะออกมาเป็นกิมจิหรือไม่นะครับ ก็จะมีวัตถุดิบก็จะเตรียมไว้ก็จะมีนะครับ ผักกาดขาวนะครับ ประมาณ4หัวนะครับ แครอท1หัวนะครับแล้วก็ หอมหัวใหญ่นะครับ1หัวนะครับแล้วก็ ต้นหอมนะครับ ขิงประมาณ2แง่งนะครับ แล้วก็จะมี สาลี่แอปเปิลนะครับ แล้วก็มีงาขาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ โคชูจังนะครับ ต่อไปจะเป็นการหั่นนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็ มาหั่นผักก่อนนะครับ ผ่าไปเลยก็ได้ครับเพื่อนๆ ผ่าเป็น ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็ นำมาแช่น้ำเกลือนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเกลือเท อันนี้คือเกลือที่เรา เตรียมน้ำเกลือไว้นะครับเพื่อนแล้วก็นำไปแช่ไว้นะครับนำผักนี้ไปแช่ไว้นะครับ แช่ไว้ประมาณ12ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆแช่ไว้12ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวรอเวลาครับ12ชั่วโมง เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับเพื่อนครับ แช่น้ำเกลือไว้12ชั่วโมงครบแล้วนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ ล้างนะครับล้าง ทำความสะอาดนะครับล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับล้างประมาณสัก 3-4 น้ำก็ได้ครับเพื่อนๆพอสะอาดแล้วก็แช่น้ำเปล่าทิ้งไว้อีกประมาณ3ชั่วโมงครับเพื่อนๆ
ต่อไปเราจะมากวนแป้งนะครับ น้ำ100 มิลลิลิตรครับ แป้ง1ทัพพีนะครับแป้งข้าวเจ้า1ทัพพี เอาพอเหนียวๆนะครับเพื่อนๆครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ คนนะครับเพื่อนๆครับ แค่นี้พอโอเคได้แล้ว ทำการคั่วงาเพื่อให้งามีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ มาปั่นนะครับเข้าเครื่องปั่นหอมหัวใหญ่1หัวนะครับเข้าเครื่องปั่น ขิง แอปเปิลสาลี่นะครับเอามาปั่นรวมกันนะครับ แล้วก็น้ำปลา2 ทัพพีนะครับใส่ลงไปแล้วไปปั่นนะครับ หอมหัวใหญ่ สาลี่แอปเปิ้ลขิงเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเทผสมกับแป้งที่เรากวนไว้นะครับ เทผสมไปเลยครับ กวนให้เข้ากันครับ จากนั้น ใส่เกลือครึ่งทัพพีนะครับใส่ลงไป น้ำตาล1 ทัพพี พริก2 ทัพพีถ้าเป็นพริกเกาหลีก็2 ทัพพีนี่เป็นพริกไทยผมก็ใส่แค่1 ทัพพีเพราะกลัวเผ็ดนะครับ แล้วก็ โคชูจังนะครับ ที่สำคัญนี้ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มสีสันนะครับโคชูจัง นะครับน้ำส้มสายชูลงไปสักเล็กน้อยนะครับ คนให้เข้ากันครับ นี่ ก็ตามด้วยงานะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เราก็นำผักกาดที่เราแช่ น้ำเกลือไว้22 ชั่วโมงแล้วก็แช่น้ำเปล่าไว้3 ชั่วโมงครับเรามาคลุกลงไปครับ มาคลุกกับน้ำหมักนะครับน้ำหมักของเรานะครับ เพื่อประมาณนี้เพื่อน นั่นแล้วก็เอามาใส่ โถที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาธุรการนะครับเราก็ ผสมลงไปนะครับเพื่อนๆนะเทลงไปเลย หมักไปพร้อมๆกันเลยครับ ออกไปเลยครับ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จะประมาณนี้ครับเพื่อนครับทำแบบรวดเร็วครับประหยัดเวลาทั่วการด้วยครับเพื่อนๆแต่เราก็จะหมักใส่โถไว้นะครับ ทิ้งไว้นอกข้างนอก1 คืนนะครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นอีก1 คืนนะครับแล้วก็สามารถมากินได้ครับเพื่อนครับ ลองไปทำดูนะครับเป็นเมนูง่ายๆครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ไปละ